โอ้นี่ บันไดนะฮะ
เจียวเล็กเจียวใหญ่
บันไดวินเทจ
อืม
โหย
ดูเจียวเล็กนะ ใช้คันเล็ก
เกลียวเกลียวเล็กใช่ไหมฮะ โอ้โหนี่
มันใช้คันเล็ก
เป็น ลูกปืนแบริ่งด้วยนะ
อืม มันธรรมดา แต่มันใหญ่
โอ้ยปิวปิว นี่ฝั่งฝั่งขวา
ขายไม่ดีไม่รู้
โอ้
ขายไม่ดี
โหอุปกรณ์นะฮะ นี่นะฮะ
เกี่ยวแล้วเล็ก เดี๋ยวราคาบอก
มือจับ มือจับแฮนด์
ไม่ใช่แล้ว
โอ้โหนี่บันได
สองอย่าง ใหญ่เล็กใหญ่ ใหญ่เล็กใหญ่
ฮะ เกี่ยว
อืมเข้ากันหมด
มันมาตรฐานฮะได้อยู่
อืม
พวกนี้มันมาตรฐานอยู่แล้วจักรยาน
มาตรฐานใช่ไหมฮะ
เกียวจะเท่ากันแล้วตัวนี้มันจะมันจะโดดเด่นตรงที่มันเป็นในลูกปืนแบบแบริ่งบอลแบริ่งเป็นลูกปืนแบบตลับ
ฮะ
เนี่ยข้างในมันจะคือมันเป็นตลับลูกปืนนะครับ
เจียวเล็ก
สอบถามได้นะครับ
เอาจักรยานนะครับ
ซื้อแมสเหรอครับ
อ๋อซื้อแมส อ่าจักรยานก็มีนะฮะ
จะเป็นแบบไหนพี่ครับ
โอ้ของวินเทจฮะ
หาอเมริกัน
โอ้
ลืมมา
<laughs>
เอาก้านเบรกลูกไหมจะเป็นไหน แต่ตัวที่มันเป็นเบรกแบบ เนี่ยมันอยู่ในนี้แล้วนะเราดู ไอ้
ไม่กั้นเบรกแบบไหนทำให้ดูดิ
ไม่มือเบรกมือเบรกมัน
นี่แต่แต่แต่ลม
อืม เอาไปอีก
แปลกๆไม่มีใช่ไหม กล่องกล่อง กล่องอันนี้ไม่มีเหรอกล่อง
เปล่าจะขายของไงจ้ะ
ฮะ
เนี่ยมันใช้ไอ้ ไอ้สาย สายสายยาวมันที่สูบก็ได้ที่สูบบอก นะ ที่สูบมาใช้ได้นะ
ฮะ
ที่สูบบอก
ใช่ใช่
แต่ยางใส่ กดตัวปี๊บปี๊บอะไรเงี้ย
โอ้กระดิ่งก็มีนะฮะกระดิ่ง
เดี๋ยวตัวตัวอย่างงู้นดีกว่าเนี่ย ให้บิดแบบมาไซอ่ะ น่าใจเลยเนี่ย
โอ้อะไรอะไรครับเนี่ย
นี่ก็จะเป็นแบบพวกไอ้พวก เดี๋ยวจะมีตรงใจใครอันนี้จะเป็นที่ที่ไอ้เท้าเหยียบก็เป็นเอ่อตอนวันนั้นที่เอาไปมันตัวนี้ใช่ไหมครับ
โอ้นี่ เท้าเหยียบ ฮะ
อันนี้มันจะเป็นแบบที่มันเล็กกว่าเป็นแป้นเหยียบ
อ๋อเท้าเหยียบ
ใช่แป้นเหยียบเป็นข้างแล้วก็จะเป็นล้อไหลอันนี้อันนี้เป็นเพื่อนจับร่ม
โอ้นี่
ที่แบบเวลาเราไปไหนแล้วถ้าเราขี้เกียจจับร่มก็เอาร่มเหน็บเหน็บไว้ตรงนี้ครับแล้วติดไว้ที่แฮนด์ครับ
ติดติดไว้ที่แฮนด์ตรงนี้
ใช่ที่ว่ารถญี่ปุ่นมามาอย่างมือสองญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะใช้แบบเนี้ยแล้วตัวนี้มันขยาย
อ๋อ นี่นี่มีไว้ขายใช่ไหมเนี่ย
ขายครับ
<laughs> โอ้โห
แล้วเวลาปั๊บมันก็จับร่มกั้นร่มอะครับมันก็ตั้งอย่างเงี้ย
โอ้โห
แล้วก็พับเก็บได้
โอ้โหนี่อ c เซสซอรี่เยอะมากเลยนะฮะเนี่ย
อันนี้ก็เป็นพวกขาขาตั้งคู่ที่มันก็อย่างนี้ก็หาซื้อมันบางทีมันหาซื้อมันไม่ค่อยไม่ค่อยมี
ขาตั้งคู่
อันนี้มันเป็นรถแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับที่มันแบบมี เป็นมีอันนี้มือเบรกมีโอมีหลายอย่างเลยเหรอครับ เนี่ยเราก็มีโช้ค <laughs> อันนี้ผมก็รู้ซื้อไว้ทำไมเหมือนกัน
นะ
<laughs> ซื้อเก็บไว้
โช้ค แล้วโช้คนี้ขายใช่ไหมคนอยากได้ก็ขายเนาะโช้คอะไรเนี่ย
ขาย ขายครับ ว่ามันเป็นเหมือนใช้กับพวกรถไอ้
ไอ้พวกรถโช้คใช่ไหม
สามล้ออ่าใช่ครับที่มันที่มันต้องใช้ตัวโช้คอัพรับไอ้พวกไอ้เสือภูเขาอะไรพวกนี้ครับที่มันมีพวก
โอ้โห อะไรเยอะมากเลยนะฮะ นี่
มันก็แบบไปเจออะไรที่ไหนสวยๆเนี่ยอันนี้หัวหัวสูบลมเอ่อบิโต้ครับ หัวมันจะใหญ่กว่าปกติ
อืม
หัวตัวนี้ก็
แล้วแล้วขายขายไงก็ขายราคาปกติ
เออ
ขายราคาแบบ มาคุยมาดูเอาแล้วกัน
ใช่ใช่ครับ
ใครคือคือเหมือนกับว่าใครขาดอะไรก็มาดูตรงนี้ใช่ไหมอยากได้ตรงไหน
ใช่คือถ้าต้องใช้อันไหนใช่ผมขายขายได้ก็ขายครับ
พออันนี้เป็นอุปกรณ์แต่งรถทั้งนั้นเลยใช่ไหมฮะ
มันมันก็เป็นอุปกรณ์เสริมที่แบบว่ามันบางทีบางทีแบบผมดู
อันนี้รถเกียร์บอกครับ
อ๋อครับผม
แล้วแบบต้องมาไปจอด
อ๋อครับไม่พอดีเขามามารอเอา
อ๋อได้ครับได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปละ
แล้วเวลาเขา
ยางมัน
อ่าได้ได้ได้
เขาบอกว่าที่เขาสั่งล็อกล็อกก็ต้องล็อก
ได้ได้ครับพี่
อ่าได้ได้
พ <laughs> อดีไม่คิดว่ามันจะยาว
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวจะเสร็จละเดี๋ยวเดี๋ยวครับครับผม
เลย
บอกไว้บางทีคนอื่นเขาไม่เข้าใจเขามาล็อกเลย
แล้วอ๋อได้
อ่า
เขาครับแป๊บเดียวพี่เรา เกือบเกือบเกือบเสียล้อไปแล้ว
อ่า นะ
อันเนี้ยมันแล้วมันก็มีมันก็มีก็เมื่อเมื่อกี้ในนั้นถ่ายไปแล้วใช่ไหมครับ
ฮะนี่นี่นี่อันเนี้ย
คลิปนี้ที่ถูกใจ
อ่ะแล้วนี้ขายไงฮะเนี่ย ขายกันยังไงนี่
เออตัวนี้จะคู่หนึ่งคู่หนึ่งมันจะอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบครับ
แปดร้อยกว่าบาทใช่ป่ะโอ้สวยๆนะ
ใช่แต่จริงๆราคาลดได้นะครับ
อ่าลดได้เนาะ
มาแล้วกระซิบกระซิบ
อ่ากระซิบกระซิบ ไม่ต้องต่อลดให้เลย <laughs> อ่า
ขอให้มาเถอะ
นี่ฮะมีหมดนะที่น้ำยาหยอดโซ่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับมีมีเกือบหมดทุกอย่างเนี่ยอย่างไฟเนี่ยไฟพวกนี้มันเป็นไฟติดวงล้อเก่าๆเนี่ยที่แบบมันเป็นไฟที่อ่าผมก็แบบ
อ๋อ ไปสมัยเก่า
เคยใช่คือคือซื้อมาเสร็จปุ๊บบางทีขายขายก็ลืม
เอาแล้วนี่น้องเขามาเลือกอะไรไม่ไปดูเขาไหม เฮ้ยเขาน้องเขาน่ารักมาซื้อแมส
คือ แต่คือ ที่จะ ทำให้จิตใจเออคือไม่เป็นสมาธิเลยตอนนี้
อ่ะ
จิตใจเนี่ย
<laughs> มีกระจกด้วยนะฮะ
มันไม่มันก็จะเป็นพวกอย่างที่ผมบอกว่าเราเจออะไรเนี่ยอย่างพวกกระดิ่งวินเทจอะไรพวกนี้ครับ
โอ้ยของคุณมีวินเทจทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ครับ อาจจะเหมาะเหมาะกับวัยอย่างผมพอดี อันนี้ก็เป็นในเอ่อที่ถ้ามันเมื่อก่อนเขาจะใช้รัดไอ้พวกส้นเท้าหรือรัดในตัวจักรยานนะครับ
<laughs> อ๋อ
เหมือนไฟไฟไฟ
โหนี่คุณเป็นนักเล่นจักรยานเลยเนี่ยนักแต่ง
คือผมไม่ใช่เป็นแค่คนใช้จักรยานเฉยๆครับ
เหรอ
จริงๆถ้าเข้ามาดูมันจะมีอุปกรณ์หลายๆตัวเลยครับที่มันน่าสนใจ
คือมามาถามได้เลยเนาะ นี่นะฮะก็ร้านจักรยานเนาะ
เป็นร้านเล็กๆนะฮะแต่ผมว่ามันก็เต็มไปด้วย
มาดู คุณคุณเปิดกี่โมงเนี่ย
งานพลนา จริงๆประมาณบ่ายสองครับบ่าย
ผมชักเสียวโดนล็อกล้อเลย
โอ้โอ้ไม่เป็นไรครับผม
<laughs> ถ้าเขาล็อกคุณปลดได้ใช่ไหม
อ๋อไม่ปกติที่นี่เขาไม่ล็อกเขาเขาใช้ถอดไปเลยครับ
อ๋อเหรออะไรนะ
ครับเปิดประมาณบ่ายสองครับถึงถึงห้างปิดนะครับ
บ่ายสอง ทุกวันเลยเหรอ
อ่าครับส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะครับ
โอ้นี่มีรถจักรยานแบบนี้ด้วยคุณขายปะเนี่ย
เออจริงๆเมื่อก่อนเคยเอาเข้ามาขายสิบกว่าคันแล้วพอขายหมดผมก็ไม่เอาเข้ามาแล้วเพราะว่าคือจริงๆดูมันสวยนะแต่พอใช้จริงผมไม่แนะนำเพราะว่ากรุงเทพเนี่ยมันเป็นเป็นสนามที่ผมทดลองมาหมดแล้วว่า
อืม
ล้อที่ดีที่สุดคือล้อสิบสองนิ้วถ้าเล็กกว่านี้อย่าไปขี่ครับผมคว่ำเละเทะ
เออ ใช่ไหม
มันไม่เหมาะมันไม่เหมาะ
นะฮะเป็นผู้เชี่ยวชาญนี่คุณมีรถคันใหญ่ๆมาขายด้วยเนาะ
เออพวกนี้จะเอานำนำเข้ามาครับไอ้พวกนี้คือมันตอบโจทย์กับลูกค้าแต่ละคนไม่เหมือนกันคือถ้า งาน
รถไฟฟ้าทั้งนั้นเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
บุรถไฟฟ้าล้อใหญ่ขนาดนี้เลย
เออจริงๆมันมีใหญ่กว่านี้มีพวกแฟตไบค์ยังมีคนไปทำเลยครับ
อ๋อ
เออ
อะไรเนี่ย
ใช่ครับติดที่ล้อ
เออ
<laughs> คืออันนี้เป็นขาประจำ
อืม ขาประจำนะฮะ
เออเป็นแฟ เอฟ ซี เอฟ ซี ชอบแวะมาคุย
เอฟซี เนาะ
คือจริงๆแล้วอย่างไอ้พวกรถล้อใหญ่พวกนี้ผมว่าคือลูกค้าบางคนเขาแบบอย่างอย่างเขาต้องการใช้ทางไกลเดินทางในกรุงเทพเนี่ยไอ้การที่จะใช้ล้อเล็กบางทีมันก็อาจจะเป็นอุปสรรคของเขา
อันอันนี้ยังมีอยู่ในสต็อกอีกใช่ไหมถ้าเกิดมีคนอยากได้สามสิบคัน
มีมี เออโอ้โหขนาดนั้นเลย คือแหมโอ้โหคือว่าน่าน่าจะปรึกษาผมก่อนนะ
<laughs> อ่ะ อ่าโอเค เหรอทุกทุกทุกวันนี้
คือถึงก็อึ้งเลย
ทุกวันนี้ก็ขายได้อยู่ใช่ไหมก็มีคนมาซื้ออยู่เรื่อยๆเนาะ
ปกติได้คันสองคันก็ดีใจแล้วล่ะครับมาสามสิบอาจจะช็อกได้
เหรอ เหรอ
ผมเป็นโรคหัวใจมาก่อนฮะ
แต่ว่ามาหาอะไรได้ใช่ไหมฮะเนี่ยผมดูอะไร
เออไม่มีปัญหาครับ
วันนี้ผมก็มาซื้ออะไรนะฮะตรงนี้ นี่นะผมก็มาซื้อพวกล้อพวก แล้วแกก็แถมถุงให้ด้วย <laughs> อ่านี้ อ่า
อันนี้ไอตัวนี้เป็นตัวที่ผมภูมิใจนำเสนอแล้วครับ
อ่าไหนภูมิใจนำเสนอ
อันนี้ผมตั้งขายยังไม่เคยเห็นมีใครเข้ามาขายหรืออาจจะมีแต่ผมไม่รู้ก็ได้ครับ
อ่าดูอ่ะ
แต่ตัวนี้ผมมีขายแน่ๆอ่าตัวนี้มันจะเป็นแบบนี้ครับหลายคนมองอาจจะคิดว่ามันเป็นแค่แจ็คเก็ตธรรมดา
อ่าเฮ้ยน้องน้องเขาพาแม่มาแล้ว
อ๋อแต่ไม่ใช่ โอ้โหตายแล้วเดี๋ยวแค่ตัวโฟกัสตกนะ
เอาไงดี
เห็นเห็นถุงเปล่าๆนี้ไม่ไม่ใช่อะไรนะข้างในมันจะมี
ฮะ
สองถุงเลยวันนี้
ฮะอะไร
เบียร์เบียร์เบียร์
เออ
อะไรรถยนต์ไอ้ตัวนี้จะเป็นแบบนี้ครับเป็นแจ็คเก็ตแล้วก็
ฮะ คืออะไรฮะ
เช็คเขาเยอะปุ๊บ อ๋อนี่ครับ
มันเป็นหมายถึงว่าใส่ไปในเสื้อเหรอ
อ่าใช่มันเป็นแจ็คเก็ตก็คือใส่ไปข้างหลังเนี่ยครับ เป็นการเพิ่มความปลอดภัยให้กับนักปั่นมาก
อ๋อ
แล้วตัวนี้ก็จะล็อกล็อกเป็นเป็นสูตรนะครับก็คือความ
เป็นเหมือนเป้ใช่ไหมฮะอ๋อเอออุ้ยอ้าวหล่น
ใช่ครับอย่างที่เรียนนะว่าอุ้ยใช่อันนี้ให้ดูว่าถ้าหล่นแล้วมันก็ไม่เป็นไรครับแข็งแรงโอ้โห
อ๋อแข็งแรง
โอ้ยลูกพ่อ
<laughs>
คือถ้ามันมีอยู่แค่นี้ผมไม่โชว์ให้เสียเวลาหรอกครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นอุปกรณ์อีกตัวที่ใช้ประกอบควบคู่กันไปครับปึ๊บ อันนี้ครับ นะไอ้ตัวเนี้ยวับเลย
เป็นรีโมท
แย่ แย่
โอ้โหมีเลี้ยวอ๋อตอนจะเราจะเลี้ยวเราขี่ขี่จักรยานเราจะเลี้ยวทางไหน
ก็ ใช่ครับ อาจจะเบรกอย่างเงี้ยครับหรือแม้กระทั่งการที่เราจะไปข้างหน้า
โอ้สนนราคาอยู่ที่สองสามหมื่น
โอ้ไม่
<laughs>
คือใช่แต่ตอนนี้ลดพิเศษเหลือห้าสิบห้าร้อยห้าสิบ
โอเคเลยโอ้โห
แล้วก็ตัวนี้มันมันค่อนข้างจะ
แล้วแล้วถ่านใส่ตรงไหนเปลี่ยนตรงไหน
เออตัวนี้เป็น rechargeable ด้วยครับอย่าไปบอกใครนะฮะอ๋อว่าของเหลือไม่เยอะแล้ว
อ๋อ เหรอ Rechargeable คือ
คือสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้มันจะใช้เป็น ยู เอส บี charger ไหมครับเป็นเป็นสายสาย micro ยู เอส บี เหมือนกับซัมซุงครับ
อ๋อ
แล้วก็ตัวนี้มันก็จะเป็นหัวต่อ ยู เอส บี ก็คือสามารถต่อที่นั่นเออ
ว่าแต่ว่าใส่ใส่ไปมันไม่ช็อตหลังคนขับใช่ไหม
อันนี้ลองมาเรียบร้อยแล้วครับ
นะ
ครับ คือคือมันไอตัวนี้ป้องกันอย่างเดียวว่าป้องกันการขโมยไม่ได้กันเลยครับถ้าเกิดไปจอดจอดวางนี่แล้วตัวนี้จะเป็น
อ่า อ๋อใส่เราใส่เลยนะเราใส่เป็นเป้ข้างหลังแล้วก็ขี่
ใช่แล้วตัวนี้ก็จะเป็นแถบซ้อนแสงครับแล้วก็ตัวนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องจักรยานจะไปวิ่งเดินออกกำลังกายหรือแม้กระทั่งการเดินป่าอะไรพวกนี้ก็สามารถเพิ่มความปลอดภัยได้
อืม อ๋อได้หมดถ้าเกิดใครอยากเดินแบบอันนั้นคุณก็ใส่หินลงไป
ใช่อ๋อให้หนักหน่อย
จะได้หนักขึ้น อ่าจะได้
คือแล้วที่ปั่นนี่ยังไม่หนักพอใช่ไหม
แข็ง <laughs> โอเคเลยสำหรับราคาประมาณห้าเอ๊ะน้องเขามาพาแม่มาดูอะไรป่ะคุณต้องพาเขาไปดูอะไรป่ะ
ครับ ผมว่าผมว่าเราไปคุยกับเขาเลยดีกว่าไหม
<laughs> อ่ะ นี่มีรีโมทด้วยนะฮะไหนไหนคุณลองกดรีโมทเปลี่ยนเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนทิศทางได้โอ้
ใช่แล้วรีโมทของใครของมันนะฮะมีอยู่ร้อยตัวมาวางนี่รีโมทไม่ได้ใช้ได้หมดทุกอันนะครับต้องสัญญาณถูกล็อกไว้
โอ้ โอ้ อ๋อหมายถึงว่า แล้วเราปิดได้ด้วย
ถ้าถ้าไอตัวนี้จะไม่ใช่การติดเออนี่คือลักษณะการกดเพื่อให้มันเป็นสัญญาณนี่คือถ้าเราไม่ได้ไป direction ไหนเขาแล้วก็ถ้าจะปิดมันก็ปิดที่ตรงนี้เลยแล้ว
อ๋อ รีโมทนี้ต้องใส่ถ่านไหมใส่
เออใส่ครับแต่ถ่านมันค่อนข้างคนใช้ได้เป็นปีครับ
อ๋อ โอเค
แล้วก็ไอตัวเนี้ย
อ๋อหมายถึงเราขี่ขี่เราจะเลี้ยวทางไหนเราเราก็ใส่รีโมทได้ด้วย
ก็คือเป็นการเพิ่มความปลอดภัยให้ให้ให้มากขึ้นจริงสำคัญมันอยู่ที่ว่าคนอื่นเขาเห็นเราหรือเปล่า
ถ้าถ้ามีคนสั่งไปสักห้าสิบอันนี้มีของป่ะ
เออคือแหมคือของมันเหลือเหลือไม่เยอะแล้วครับแต่แต่มีฮะโอ
<laughs> โอเค้
ยยังไง
นะครับ
ยังไง
อ่ะโอเคตรงนี้เป็นแนะนำนะฮะสำหรับนักปั่นเนาะไปปั่นตอนกลางคืนเนาะใส่สวมสวม
ใช่ครับ แต่เราคนที่ปั่นก็คืออย่างที่เรียนก็คือทั้งวิ่งออกกำลังกายหรือแม้ทั้งการเดิน
สวมไปใน เสื้อเนาะ
ใช่ครับเออสวมอยู่ข้างนอกนะครับแล้วก็จะมีช่องเก็บของแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเข็มขัดรัดข้างหน้าได้เพื่อความปลอดภัยแล้วก็จะเป็นตัวเอ่อ
ดีเลยนะฮะ ปุ๊บปุ๊บอ่ะ
rack เอาไว้สำหรับติดกับ handlebar
อ๋อ
ไอตัวนี้เราก็ล็อกที่ handlebar แล้วก็ใช้กด
อ๋อหมายถึง
มันไม่ใช่ถือถือแล้วก็กดนะครับ
ล็อกกับบาร์ใช่ไหมบาร์จักรยานแล้วก็นั้นได้นี่นะฮะแนะนำผลิตภัณฑ์เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่
ภูมิใจมากเลยนะฮะ
จริงมีมีหลายตัวแต่พอดีมันมันไม่ได้ไม่ได้รื้อออกมา
ฮะ อ่ะไปลูกค้าเขาขายของกัน
ได้ ได้ครับ
อันนี้ก็นี่นะฮะมีอะไรเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะดูนะฮะลูกค้า <laughs> ขายหลายอย่างนะฮะ รื้อมาให้ดูหมดเลยเนี่ย
พ่นสีได้เลย พ่นสีของใหม่ได้ สีเด็กไม่มีมี
มาชมได้นะฮะ
อย่างเลย
ขายหลายอย่างนะฮะ มีจานมี
หาไม่เจอ
มีหลายอย่าง
เห็นเนี่ย อะไรเนี่ย แล้วหน้า
ฮะ
ได้ได้หรอครับ ก็จะมีผมนอนสองข้างแล้ว เออห้าสิบ
ขายทุกอย่างเลยนะฮะ
ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นคุณแม่หรือเป็นเพื่อนกันเนี่ย
<laughs> โอ้โห แหมก็ <laughs> จานสวยๆงั้นเลยฮะ มีช้อนด้วยนะ โอ้โห ตายละ เอาละครับ นี่นะฮะ ก็มาดูอะไรจักรยานกันได้ หาอะไรไม่เจอมาหาที่นี่นะฮะ เจอหมด เนี่ย ขาตั้งวินเทจได้เนาะ มีหลาย มีหลายคู่เนาะ
ใช่ครับ
นี่นะฮะ มีเยอะเลยหลายหลายแบบ
อันนี้จะเป็นสัญญาณเตือนขโมยนะครับ ติดที่จักรยาน
ฮะ อีกแล้วเหรอ
อ่าเป็นระบบสัมผัสก็คือว่ามันจะจับการเคลื่อนไหวก็คือถ้าสามารถปรับระดับความแรงได้อย่างเช่นแตะแล้วให้มันร้องหรือว่าต้องเขย่าแล้วร้องหรือต้องแบบทุบๆอย่างเงี้ยร้อง
โอ้โห โอ้โห
ต่างกันยังไงคือถ้ากรณีเราติดไว้ความสัมผัสเบามากเวลาไปจอดจักรยานแล้วมีคนมาแตะรถเรามันจะร้องถ้ามันร้องที่ร้อยห้าเดซิเบลดังมากนะครับ
อืม
อ่าแต่ถ้ามันสามารถปรับได้เป็นระดับที่สองคือถ้ากรณีอย่างคนเขาแบบมาไม่ได้ตั้งใจมาแตะอย่างเงี้ยคือแค่ขยับขยับรถเราเงี้ยก็ยังไม่ต้องร้องแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีการเคลื่อนย้ายออกไปไกลมันจะร้องมันก็คือจับจากไอ้ตัวระบบการ
อืม อันนี้นะฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห
ถ้ามันใช้ประโยชน์ได้เยอะอย่างเช่นมันติดที่ประตูบ้านก็ได้
อืม
เวลามีผู้บุกรุกกลางคืนมาเกิดเขาจับประตู
อ๋อจากประตู
ไอ้เนี่ยมันก็จะจับสัญญาณประตูหรือ
ลองแป๊บเลย
ร้องร้องดังมากแล้วก็บางทีระวังต้องการป้องกันความลับด้านเอกสารของเราบางทีระวังโต๊ะทำงานก็เอาตัวนี้วางบนกระดาษ ถ้าเกิดมีคนมายุ่งกับกองเอกสารเราอันนี้ก็จะร้อง คือมันแล้วแต่ว่าเราจะไปประยุกต์ใช้ทางด้านไหนครับ
อ๋อ อืมหือหลายอย่างนะฮะ
ใช่มันมีอุ้ยมันมีมันมีเยอะครับคือไม่นั่งอย่างตัวนี้ครับตัวนี้เป็นกุญแจล็อกรถนะครับ ตัวนี้แข็งแรงทนทานมากนะครับเลื่อยเลื่อยตัดไม่ขาดครับ
อืม
แล้วก็ตัวไอ้ข้อข้อต่อเขาเนี่ยมันจะได้
แล้วพับเก็บไงฮะเนี่ย
เออเวลาเก็บมันจะอย่างนี้
เออนะ
แล้วแล้วมันก็จะเป็นตัวมันจะมีตัวตัวเป็นเป็นหูหูล็อกอีกอันนึงเอาไว้ให้ติดติดที่รถจักรยานนะครับแต่อันนี้มันเหมือนเป็นเป็นการทดสอบไอคิวนะผมรู้สึกผมเนี่ยอ๋อนี่เป็นอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ นี่ขายทุกอย่างเลยเนี่ย
เราก็จะเป็นตัวล็อกแล้วก็ติดที่รถจักรยานนะครับ
โอ้โห
แต่เดี๋ยวนี้สามารถใช้เป็นอาวุธได้ด้วยนะ
มาเวียงนะ
มันหนักมาก
โอ้โหอาครับอาครับ สงสัย จะดึกแล้ว
มีเวลาแวะมาดูเองดีกว่าครับผมว่า
<laughs> เนาะ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปแล้วกัน
ครับ
แล้วใครทิ้งเบอร์โทรกับ location ไว้ให้ใต้คลิปนะฮะใครใครชอบก็มามาชมแล้วกันโทรมาสอบถามได้เนาะ
มีมี
จักรยานคันน้ำเงินสวยๆก็ยังมีนะเนี่ยอันเนี้ยสวยนะนี่ไม่ใช่ไฟฟ้าใช่ไหมฮะ
ก็ไม่ใช่ครับเป็น
เป็นจักรยานพับนะสีน้ำเงิน
มีตัวนี้ผมลืมบอกไปเลยเนี่ยผมแนะนำเลยขออนุญาตนะครับจะเป็นหมวกกันน็อกเผื่อบางคนจะมองหมวกกันน็อก
ฮะ อะไรอีก คุณ
ไอ้ตัวนี้นะครับจากเอ่อ
ใครสูบแอร์นี่
ฮะ
เป็นตัวโปรโมชั่น
ที่สูบใช่ไหม
สูบเข้าเลย
จากจากหกร้อยห้าสิบตัวนี้เหลือสามร้อยห้าสิบเองนะครับ
อาทิตย์
แล้วที่น่าใช้คือ
นี่มันหมวกเอเลี่ยนนะเนี่ย
ใช่นี่แหละ
หมวกที่เขาบอกไอ้พวกไตรกีฬาน่ะ
ใช่นี่ครับ
โอ้โห
สุดยอด
เท่าไหร่ฮะ
เอ่อตัวนี้สามร้อยห้าสิบโปร
ที่ชม
สามร้อยห้าสิบเองเหรอ
โมชั่นครับแล้วก็ตัวนี้จะมีนี่
ชมกัน
จะเป็นตัวหน้ากากแล้วก็เป็น magnet ก็คือมัน
เนี่ย
เนี่ยเป็นแม่เหล็ก
อ๋อนี่มันหมวกเอเลี่ยนที่ผมเห็นเขาขี่นะ
โอ้โหแล้ว
ใบหลายตังค์นะเนี่ย
แพงครับเพราะราคาปกติมันหกร้อยกว่าบาทแล้วก็อุปกรณ์เกือบทุกชิ้นเนี่ยมันคือมันใช้คุณภาพดีมาก
โอ้หมดนี่วันจะ
อันนี้คือมาเซลนะครับ
เบาใช่ไหมฮะเซล
เอ่อมันมันก็ไม่ได้เบามากแต่มันแข็งแรง
สามร้อยกว่าบาท
แล้วก็เรื่องของการปรับตัวนี้คือมันใช้อุปกรณ์ที่มันจะค่อนข้างละเอียด
โอ้
อืม
ครับผ่านการทดสอบในอุโมงค์ลมมาแล้วนะครับพวกนี้ครับ คือจะช่วยทำให้ปั่นได้เร็วขึ้น
คุณคุณทดสอบเองอ๋อ
ผมผมมโน
<laughs> โอเคครับผม แหมมีหลายอย่างนะฮะ ผ้าแมสก็มี ฮะแมสเนี่ยหน้ากากใครหาซื้อไม่ได้มาซื้อที่นี่นะฮะเดี๋ยวมามารอบสองหมดแน่
โอเคเดี๋ยวจะไปเก็บไว้ก่อน
<laughs> น่ะโอเคขอบคุณพี่อาทิตย์นะครับ
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอ้โหขอบคุณมากครับ แหมให้ผมรีวิวนะฮะ นี่ฮะร้านอยู่ที่หน้าพาซิโอนะฮะตรงนี้
บรรยากาศเงียบสงบครับ
มาชมได้เลยนะฮะ
คนไม่ค่อยมีฮะ
เปิดถึงสามสี่ทุ่มเนาะ
เช้าเย็น ใช่อยู่ถึงข้างล่างติดครับ อ้าวรถจักรยานมอเตอร์ไซค์ล้อหายไปไหน